สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนทีวีที่บ้านคุณแบบธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีค่ะ ด้วยกล่องสัญญาณ SMARTBOX X2 Slim กล่องนี้ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะในการสร้างความบันเทิงแบบเต็มอิ่มให้กับทีวีของคุณ ก็แค่เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณจะได้รับความคมชัดระหว่างช่อง 3579 NBT และไทย PBS นะคะ นี่ยังไม่รวมเคเบิลทีวีกว่า 70 ช่องที่สามารถเต็มเปี่ยมในเรื่องของความบันเทิงส่งตรงถึงบ้านคุณด้วยแค่การเชื่อมสัญญาณเท่านั้นเองค่ะ นอกจากความบันเทิงสดๆแล้วนะคะ วันนี้ SMARTBOX X2 Slim ยังสามารถทำให้คุณชมความบันเทิงย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาภาพยนตร์ หรือแม้กระทั่งละครเรื่องโปรดของคุณค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะ ถ้าหากท่านไหนชอบท่องโลกของ YouTube แล้วก็ต้องติดเจ้ากล่องนี้ค่ะ เพราะว่าคุณสามารถชมระบบของ YouTube ได้แบบ Full HD เลยล่ะค่ะ ส่วนสังคมออนไลน์ที่ทุกคนติดกันนักติดกันหนาไม่ว่าจะเป็น WhatsApp หรือว่า Line นะคะ คุณสามารถนั่งดูแบบสบายๆและแชทแบบสบายๆผ่านเจ้าทีวีแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อความสุขที่เพิ่มเติมขึ้นนะคะ คุณสามารถใช้ได้ทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดควบคู่กับเจ้ากล่อง SMARTBOX X2 Slim และถ้าใครอยากสนทนาแบบเห็นหน้าผ่านทางทีวีก็สามารถทำได้ค่ะ แค่คุณเชื่อมต่อกล้องเว็บแคมนะคะ กับเจ้าระบบ SMARTBOX X2 Slim แห่งนี้นะคะ คุณก็สามารถใช้ทั้งแอปพลิเคชันสุดฮิตอย่าง Tango หรือว่า Skype ได้แบบง่ายๆ เห็นหน้าคนที่คุณรักแบบใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบเล่นเกมแล้วเราก็สามารถโหลดเกมกว่า 700,000 แอปจาก Play Store ได้เลยนะคะ คุณสามารถเล่นไฟล์มีเดียได้อย่างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เพลง ไฟล์หนัง หรือไฟล์ภาพนะคะ ได้ทุก format เลยนะคะ เหมือนมี media player ส่วนตัวเลยล่ะค่ะ เราสามารถเปลี่ยนจอทีวีที่หน้าบ้านคุณนะคะ ให้เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ได้ค่ะ เพราะสามารถเปิดไฟล์ไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือ PowerPoint ได้ผ่านจอทีวีแบบนี้เลยล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อมูลดีๆในการใช้ SMARTBOX X2 Slim ที่ฝ้ายนำมาฝากกันในวันนี้ สามารถเปลี่ยนทีวีธรรมดาธรรมดาที่บ้านคุณให้กลายเป็น Smart TV ที่แสนสนุกสุดคุ้ม แล้วก็มีฟังก์ชันมากมาย เสมือนการใช้แท็บเล็ตหรือว่า Android เลยล่ะค่ะ ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ รับประกันว่าน่าใช้แน่นอนค่ะ
สัมผัสกับความสนุกได้อย่างลื่นไหลกับ SMARTBOX X2 Slim ด้วยราคาเบาๆที่สุดแสนจะคุ้มเพียงแค่ 3,990 บาท ที่จะทำให้คุณสัมผัสกับความล้ำสมัย และเต็มอิ่มกับความบันเทิงที่บ้านคุณได้อย่างสุดๆ โทรหาเราตอนนี้เลยที่เบอร์ 026520505